ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
สวัสดีครับ มีคนเคยถามนบมานะครับว่านบเคยเบื่อการเดินทางบ้างไหม นบก็เลยบอกว่านบไม่เคยเบื่อการเดินทางครับ เพราะยิ่งเราเดินทางมากเท่าไหร่ เราก็ได้รับมากเท่านั้น ลองนึกดูนะครับว่าทุกครั้งที่เราเจอที่ใหม่ๆ คนใหม่ๆ หัวใจใหม่ๆ มันก็จะทำให้เราเชื่อว่าเราจะได้พบเจอสิ่งดีๆเหล่านั้นเหมือนเคยครับ ไปเที่ยวกับนบนะครับ ที่ดอยอ่างขางอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จากตัวเมืองเชียงใหม่ใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 107 เชียงใหม่ฝาง ประมาณกิโลเมตรที่ 137 จะมีทางแยกซ้ายมือ เข้าบ้านยางที่ตลาดแม่ปา ไปอีกประมาณ 25 กิโลเมตร ก็จะถึงสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ไปสัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ได้เลยครับ มาถึงที่อ่างขางนะครับ เราก็ได้เข้าไปที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับ ได้เจอกับพี่จารุวรรณหรือว่าพี่จ๋าครับ เขาเป็นคนที่คอยแนะนำให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ เราก็ได้ไปขอข้อมูลต่างๆ จากเมื่อก่อนเนี่ยจนถึงปัจจุบัน มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ในอดีตนะคะสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเนี่ยเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่น ที่ดีแห่งหนึ่งของประเทศไทย
ที่ดีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้คือตามข้อมูลนะคะ แล้วก็หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ทรงเลือกพื้นที่ที่นี่นะคะแล้วก็จัดตั้งเป็นสถานีทดลองพืชเมืองหนาว
ครับ
เพื่อที่จะหาพืชเมืองหนาวที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของอ่างขางเนี่ยมาให้เกษตรกรชาวเขาเอาไปปลูกแทนการปลูกฝิ่นนะคะ เริ่มงานมาตั้งแต่ปี 2512 จนถึงปัจจุบันค่ะ
อ๋อครับผม
งานหลักๆของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะคะ ก็ อันดับแรกเลยจะเป็นเรื่องของงานวิจัยพืชเมืองหนาวอย่างที่บอกคุณนพไปนะคะ
ครับ ครับผม
ก็วิจัยพืชต่างๆ ทั้งผักไม้ผลไม้ดอก ก็เอาผลจากการวิจัยเนี้ยไปส่งเสริมให้เกษตรกรเอาไปปลูกเป็นอาชีพ สถานีเกษตรหลวงอ่างขางมีงานอีกอันหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะส่วนไหนที่เปิดให้ชมก็นักท่องเที่ยวเข้าไปชมได้
จากภาพในอดีตจะได้เห็นนะครับว่าเรามีหลาย ๆ ภาพนะครับนะฮะให้ ใครที่มาเที่ยวเนี่ยสามารถได้ชมด้วยนะครับ แต่ละภาพนี้อยู่ตรงไหนบ้างครับ
ค่ะก็อย่างภาพที่มี ชาวเขามารับเสด็จท่านนะคะจะเป็นภาพที่หมู่บ้านขอบด้งนะคะแล้วก็ภาพที่ท่านประทับในบ้านเนี่ยจะเป็นที่หมู่บ้านปากคาอยากให้คนที่เข้ามาเที่ยวเนี่ยนอกจากจะมาดูความสวยงามแล้วก็มาเข้าใจว่าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางจริงแล้วทำอะไรแล้วก็เกิดขึ้นได้เพราะใคร
จะเห็นนะครับว่าที่นี่เนี่ยจะมีการได้รับรางวัลด้วยในเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ปีไหนครับได้รับรางวัล
เราได้รับรางวัลเมื่อปี 2008 นะคะจากททท.นะคะเป็นรางวัลส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะเป็นองค์กรที่ส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวดีเด่น
ตอนนี้ครับเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วนะครับโอ้โหแต่ว่า ลมพัดมาเนี่ยนะครับก็ หนาวมากๆเลยฮะอากาศดีมากๆเลยจุดนี้นะครับเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับให้ เรียกว่าความสนใจเป็นอย่างมากตรงนี้เรียกว่า
ค่ะตรงนี้เรียกว่าสวน 80
สวน80ทำไมถึงตั้งชื่อว่าสวน80ล่ะ
ค่ะ เพราะว่าเราเริ่มทำสวนเนี่ยนะคะตอนที่หม่อมเจ้าภีเสด็จรัชนีค่ะองค์ประธานมูลนิธิท่านมีอายุครบ 80 พรรษา มีการจัดตกแต่งสวนในรูปแบบที่เน้นโชว์ความสวยงามของพันไม้นะคะแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนพันไม้เนี่ย ตลอดนะคะจะมีทั้งพันไม้ในช่วงฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน
ครับ
ค่ะนักท่องเที่ยวมาก็จะได้ชมพันไม้สวยงามแน่นอนถ้านอกเหนือจากสวน 80 นะคะบริเวณรอบๆนี้ก็ยังมีสวนอื่นๆอีกนะคะอย่างเช่นสวนหอมนะคะ กุหลาบอังกฤษนะคะก็จะรวบรวมกุหลาบที่นำสายพันธุ์เข้ามาจากประเทศอังกฤษนะคะ
สวนหอมนี่คือเข้าไปปุ๊บจะได้กลิ่นหอมเลยป่ะครับ
เราก็จะรวบรวมไม้ที่ให้กลิ่นค่ะก็ต้องเข้าไปแล้วก็ ไปพิสูจน์ดูอีกทีหนึ่งว่าได้กลิ่นอะไรบ้าง สถานีเกษตรหลวงอ่างขางเองนะคะก็มีข้อกำหนดที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยร่วมกันปฏิบัติเวลาเข้ามาเที่ยวชมนะคะก็จะขอ ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นเรื่องของการเข้าชมสวนนะคะเราจะไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเด็ดนะคะไม่ว่าจะเป็นพันไม้นะคะผักอะไรต่างๆเนี่ยออกจากในสถานที่ที่ชมนะคะแล้วก็เวลาเข้าชมเนี่ยก็คือจะต้องเข้าชมในจุดที่สถานีอนุญาตเท่านั้นนะคะเพราะว่าอันนี้มีความจำเป็นเนื่องจากว่าเราเป็นสถานีวิจัยนะคะก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยช่วยปฏิบัติตามที่เป็นข้อกำหนดที่เราออกมาด้วยค่ะเพราะว่าคนที่มาเที่ยวที่หลังท่านหรือว่าตัวท่านเองก็จะได้มีโอกาสนะคะเห็นพันไม้ที่สวยงามเหมือนกันค่ะ
ตรงนี้ก็คือดอกซากุระญี่ปุ่นครับแต่ทีเนี้ยเวลาเราจะมองว่าดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยซึ่งคล้ายกันมาก บางคนจะมีการแบ่งแยกยังไงว่าอันไหนคือซากุระญี่ปุ่นอันไหนคือดอกพญาเสือโคร่งครับ
ค่ะง่ายๆเลยคือสังเกตอันดับแรกนะคะดูที่สีของดอกถ้าเป็นดอกซากุระญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นสีชมพูเข้มอย่างที่เราเห็นนะคะแต่ว่า ถ้าเป็นนางพญาเสือโคร่งจะดอกสีชมพูเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นสีชมพูอ่อน อันนี้คือสังเกตจากสีดอกนะคะแล้วก็สังเกตจากลำต้นก็จะง่ายนะคะคือถ้าเป็นต้นของนางพญาเสือโคร่งเนี่ยที่ลำต้นเนี่ยเขาจะเป็นลาย เป็นชั้นๆนะคะแต่ว่าที่ต้นของซากุระญี่ปุ่นก็จะเป็นลักษณะลำต้นธรรมดาจะไม่ได้มีลายมากเท่ากับนางพญาเสือโคร่งแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สังเกตง่ายเลยก็คือว่าถ้ามาในสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเนี่ยทั้งหมดเลยจะเป็นซากุระญี่ปุ่นนะคะแต่ว่านางพญาเสือโคร่งเนี่ยจะอยู่ระหว่างทางที่เราจะเข้ามาด้านในตัวสถานี อ่างขางเราเรียกตามสภาพลักษณะของภูมิประเทศนะคะเนื่องจากว่าในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีลักษณะเหมือนกับ กระทะนะคะแล้วก็สถานีเกษตรหลวงอ่างขางเนี่ยตั้งอยู่ตรงก้นกระทะนะคะแล้วคำว่าขางเนี่ยในภาษาเหนือเนี่ยหมายถึงหม้อขางหรือว่ากระทะนะคะแล้วก็มีรูปร่างเป็นอ่างเพราะฉะนั้นก็เลยเรียกโดยรวมว่าอ่างขางค่ะ
หมู่บ้านขอบด้งเนี่ย ก็จะเป็นเผ่ามูเซอร์ครับการที่เราได้ไปพูดคุยกับคนได้ไปเห็นรอยยิ้มโดยเฉพาะเด็กๆที่นั่นน่ารักครับก็จะมีเด็กๆเนี่ยวิ่งเล่นกันเยอะแยะมากมายได้เอาตุ๊กตาเนี่ยไปให้กับน้องๆเด็กๆหลายคนที่เขา อยู่ที่นู่นเขาดีใจครับแล้วก็มาเข้าแถวรอกันอยากได้ตุ๊กตาไปเล่นแล้วก็แบบว่านะ เหมือนกับการแบ่งปันหรือว่ามีน้ำใจให้กับพวกเขาอะไรแบบนี้ฮะ ดูแล้วทำให้เขามีความสุขแล้วก็พอใจแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านขอบด้งค่ะ
อันนี้ใครอะครับ
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
อ๋อผู้ใหญ่บ้านที่นี่เลยใช่ไหมครับบ้านขอบด้งเลยใช่ไหมครับก่อนขึ้นบ้านเรือนเขาก็ต้องมีการถอดรองเท้าครับ นางนาไตเรเคมิกาโอ้ เข้ามาในบ้านครับจะเห็นเลยว่าในบ้านเขาเห็นอย่างนี้นะครับเป็นไม้ไผ่ใต้ถุนสูง จะคิดว่าทาสีนะครับเอามือป้ายดูปุ๊บ นี่ จะเห็นเลยว่า <laughs> นี่คือการเผานะฮะหรือว่าทำครัวในบ้านเนี่ยครับก็จะเนี้ย จะเป็นสีดูเงาๆแบบนี้จริงๆแล้วเกิดจากการที่เราลมควันบ่อยๆนะครับแต่ว่ามอดก็จะไม่กินนี่คือข้อดีของมันด้วยมาละเจอ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
คนไหนชื่อนาตาเลครับ นี่ค่ะ อันนี้เจ้าบ้าน ทำอะไรกันอยู่ครับหัวอากาศด้านใน
ร้านต้มผัดอยู่
ถอดเสื้อดีกว่า <laughs> เป็นชนเผ่าอะไรครับ
มูเซอร์ค่ะมูเซอร์ดำ
มูเซอร์ สีไม่เหมือนกันเลยหรือมีสีที่บ่งบอกถึง สถานะตอนนี้ไหมครับว่าใครโสดแต่งงานอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
ไม่ค่ะคือไม่เกี่ยวใช่
ไม่เกี่ยว ชอบสีไหนใส่ได้เลย
จ้ะคือสมัยก่อนนี่เขาจะใส่อย่างนี้แต่ตอนนี้คือเขาทำสมัยแล้วเงินคือเด็กเขาจะใส่กันอย่างเงี้ย
อ๋อ เด็ดผักอะไรมาครับสดๆเลยเมื่อกี้มา
อันนี้ผักกาดค่ะ
นี่ค่ะ
ผักกาด
ผักกาดหัวปี
โอ้โหสดๆเลยนะครับเย็นเจี๊ยบเลยนะ
จ้ะ
แล้ววันนี้จะมีอะไรให้น้ำกินนะครับ
แล้วจะมีบรอกโคลีผัด
นี่ถือว่าถ้าเกิดว่าบ้านเรานี่ถือเป็นอาหาร ภัตตาคารนะฮะที่นี่นี่เขามีปลูก
แล้วก็จะมีน้ำพริก
มีน้ำพริก
ค่ะ
จ้ากำลังจะตามให้กิน
น้ำพริกอะไรครับ
น้ำพริกใส่ผักชี
น้ำพริกใส่ผักชีโอ้ยเคยกินมีเกลือมีอะไรบ้างครับในนี้มีพริก
มีเกลือมีพริกแล้วก็มีผักชีแล้วก็ขิง
มีผักชี ขิงอ๋อมีขิงเพิ่มมีสี่อย่างเองนะฮะแล้วก็ตำลงไปแค่อย่างนี้
จ้ะ
พริกใช้พริกอะไรครับ
พริกแห้งค่ะ
อ๋อไม่เอาแบบไปยืมพริกของเผ่ากะเหรี่ยงมาไหม
ไม่ค่ะ
<laughs> แล้วก็มี
<laughs> ผักต้ม
ผักต้ม
จ้ะ
เอาไว้จิ้มกับน้ำพริก
จ้ะ
อ๋ออากาศหนาวๆเย็นๆก็จะเป็นครัวที่อยู่ภายในบ้าน นะด้านบน ตากอะไรไว้ครับ
ตักพริกตัก ข้าวเปลือกอย่างเงี้ยถ้าข้าวเปลือกยังไม่แห้งก็เอามาตักข้างบนได้ใช่
อ๋อ เอามาตากไว้ตรงนี้ นะครับ
ไป นะ มานะ มานะ ไป
อย่างที่เห็นนี้นะครับไม่ใช่เนยแล้วก็ไม่ใช่น้ำตาลปี๊บคือน้ำมันหมูครับแต่ว่าอากาศที่นี่เขาเย็นก็เลยเนี่ย
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรัก
เป็นอย่างนี้เลย
ให้หัวใจ
นี่ ไม่ใส่อะไรมากมายครับมีน้ำมัน
ดีใจใช่ไหม
มีหอมใหญ่มีบรอกโคลีแล้วก็มีเกลือแค่นี้ครับ
อะไรก็สมใจ
啊，听我
ไปเที่ยวกันนะ
做
ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ตักเลย
ตักเลยครับ อาหารก็เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วซึ่งอาหารนี้ก็ทานกันง่ายๆนะครับไม่ได้เสียเวลายุ่งยากปรุงแป๊บเดียวทานกันได้เลยนะครับแล้วก็ผักสดๆด้วยตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
30แล้วค่ะ
37 <laughs> แต่ทันรุ่นที่เขาปลูกฝิ่นไหมครับสมัยก่อน
我就把就他妈个就
อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่
他来自
คือเขาคือไม่ทันปลูกอย่างนี้
แล้ว นอนไม่ทัน
ใช่คือพ่อแม่เขานี่คือปลูกก่อน
เมื่อก่อนปลูกฝิ่นเดี๋ยวนี้มาปลูกสตรอเบอรี่ทำสวนหรือว่าจะปลูกข้าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันดีขึ้นไหมครับ
ตอนนี้คือดีขึ้นค่ะคือเศรษฐกิจก็ดีอะไรก็ดีอย่างเงี้ยคือรายได้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมแล้วมีอะไรเข้าไปขายให้กับโครงการหลวงบ้างไหมครับ
มีผัดแล้วก็มีสตรอเบอรี่ค่ะสองอย่าง
อย่างที่เขาบอกว่าการที่เราปลูกผักสดๆแล้วก็เอาผัก นะฮะเก็บมาปุ๊บแล้วก็มาปรุงอาหารเลยรสชาติจะอร่อยกว่าผักที่เราไปซื้อตามตลาดทั่วไปหรือเปล่านั้น ลองชิมดูครับ
ชิมเลย
ชิมดูเลยค่ะ
<laughs> แม่ครัวบอกว่าจะให้ลองชิมชิมแล้วนะฮะ
ชิมเลยค่ะ
จ้า
ไม่เกรงใจแล้วนะ แต่เยอะไปไหมครับ
เยอะค่ะเนี่ย
<laughs> อ่ะแค่นี้พอเดี๋ยว
พอแล้วค่ะ
แค่นี้พอแล้วค่ะ
จะเผ็ด เค็มๆหน่อยฮะ เคยดูคนอื่นกินอย่างนี้ไหมฮะไม่เคย
ไม่
งั้นก็อย่าดูอย่างเดียวฮะกินด้วยกันดีกว่าครับ
อร่อยพูดว่าไงครับ
เนี่ย
แม่
แม่
แม่แม่ใจว่ะ
ถ้าฉันรักเธอเป็นภาษา
งานเนาะฮะเลย
โอ้ <laughs> ยากจัง ตามธรรมเนียมที่นี่นะครับหลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยก็จะมีชาครับตบท้ายเราคนละแก้วครับ
ฮะ对
<laughs> มูเซอร์เรียกว่าอะไรครับ
นาชา
那超吧，
นาชาชนล่ะครับ
啊，开就打呗，
อาเคดูดะ
哎，就打开就打。
ดื่มครับ หอมมาก บ้านนี้นะครับเรียกว่านอกจากจะทำอาหารอร่อยแล้วก็ยังมีเรื่องของงานฝีมือด้วยนะฮะนี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นของฝากที่คุณสามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปและเขาบอกว่าถ้ามาอ่างขางแล้วไม่ได้ซื้อ สิ่งนี้กลับไปแสดงว่าคุณมาไม่ถึงครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
หญ้าอีบูแค
หญ้าอีบูแคเขาก็จะมาทำเป็นกำไลนะครับนี่ เมื่อก่อนเนี่ยก็จะไม่มีสีแล้วจริงๆเนี่ยเป็นของดั้งเดิมเลยหรือเปล่าครับ
ของดั้งเดิมเลยคือเราเริ่มปลูกฝิ่นก็คือพระเจ้าอยู่หัวหรือว่า พระราชินีคือมาสอนให้
อ๋อท่านเสด็จมาที่นี่
คือลายพวกนี้ ใช่
ก็เลยมีการนำ
ก็เลยมีการนำมาสานอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นอาชีพมาเสริมให้กับ
เป็นอาชีพเสริมของชาวเขา
ชาวเขา แล้วลายต่างๆนี้เกิดขึ้นได้ไงครับคิดเองหรือว่าท่าน
ลายต่างๆนี่คือเราคิดเองอย่างเงี้ยคือเขามาสอนอย่างนี้แล้วคือเราคิดออกมาอย่างเงี้ย
คนสนใจแบบเป็นสีหรือว่าแบบธรรมดามากกว่ากันนะครับ
เป็นสี
เป็นสีมากกว่า
ใช่
งานเนี่ยจะไม่ค่อยซ้ำนะครับเวลาคุณมาซื้อเนี่ยครับเห็นไหมที่อยู่ในมือน้ำเนี่ยหยิบมาเนี่ย
接了不就
ไม่ซ้ำเลยนะครับและกำไลก็มีหลายไซส์นะครับมีทั้งแบบแบนนะครับแบบกลมแล้วก็แบบแบนๆขนาดใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มเติมด้วยอันนี้เป็น
พวงกุญแจ
พวงกุญแจนะฮะนี่คล้องตรงนี้แล้วก็ใส่ได้เอาไปฝากคุณผู้ชมดีกว่าอยากได้สีไหน นอกจากหญ้าบูแคร์แล้วก็ยังมีนี่ครับข้าวบาเล่ แล้วก็ข้าวโอ๊ต เอาไปทำอะไรครับ
ไปปะใจกันค่ะ
ไปปักแจกันตกแต่งให้เกิดความสวยงามนะครับเห็นไหมครับว่าที่นี่เนี่ยเขาปลูกอะไรแล้วเขาสามารถนำมาขายแล้วก็เกิดประโยชน์ได้อาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองด้วยนะครับ เวลามาที่อ่างขางนี้นะครับที่พักเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับถ้าเข้าไปที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางเนี่ยเขาก็จะมีห้องพักนะครับ ของที่เนี่ยให้เราได้พักกันด้วยส่วนนบเองเหรอครับก็ได้ไปพักบ้านพักของชาวบ้านที่นั่นครับก็จะอยู่ด้านหน้าของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับพอกลางคืนเนี่ยก็เดินลงมาตรงตลาดก็จะมีตลาดขายของนะครับ แล้วก็จะมีคนมานั่งทานอาหารกันตอนเย็นๆหรือตอนหัวค่ำแบบนี้แหละครับ อากาศก็หนาวเย็นมากเลยครับอุณหภูมิรู้สึกว่าตอนที่นั่งทานอาหารตอนหัวค่ำเนี่ยวัดได้ประมาณ 12-15 องศาครับ ก็มีเครื่องดื่มที่สามารถทำให้เราคลายความหนาวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งไก่ต้มโสมนี่นะนมสดผสมน้ำผึ้งน้ำขิงผสมน้ำผึ้ง เช้านี้เรามาอยู่กันที่ ลานจอดฮอนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของค่ายทหารนะครับ จุดนี้นะก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับ มาชมพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็จะมีป้ายของดอยอ่างขางนะครับ ขึ้นอยู่ตรงกลางระหว่างพระอาทิตย์พอดี ใครที่มาก็ตรงนี้ก็จะต้องมาถ่ายรูป ถ้ามาเป็นคู่กันนะครับ ก็ต้องถ่ายกันตรงนี้ วันนี้เรามาทันพระอาทิตย์ขึ้นพอดีนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างก็จะเป็นเส้นทางถนนที่คดเคี้ยวนะครับ เป็นเส้นทางที่เราใช้ขึ้นมาที่ดอยอ่างขางแห่งนี้ครับ ก็จะมองเห็นทั้งหมดเลยครับ ได้คุยกับนักท่องเที่ยวด้วยครับ นักท่องเที่ยวเนี่ย เขาก็บอกถึงเรื่องของ การ ที่เขาได้มาท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกใหม่ๆของเขาแล้วเขาก็ชื่นชอบนะครับกับการท่องเที่ยวแบบนี้ นี่มาจากที่ไหนกันครับ มาจากกรุงเทพอ๋อ เคยมาอ่างขางก่อนหน้านี้ไหมครับ หรือว่าครั้งนี้มาครั้งแรก ครั้งแรกด้วย
อันนี้เขาให้ใช้ฟรีหมดเลย
อ๋อทุกอย่างให้ใช้หมดเลยอันนี้ก็เช่าเขาใช่ไหม
ฟรีหมดเลย
อ๋อฟรีหมดเลยเหรอ
คือในเนี้ยฟรีหมดทุกอย่างเลย
โอ
พี่ทหาร้เขามีให้ฟรีแต่ว่าเขาก็จะมีตู้บริจาค
ดีใจอีกอย่างก็คือได้เจอแฟนรายการครับ แฟนรายการ รุ่นเดอะ
โอ้ happy มากเลย <laughs> หนาวสะท้านโลกเลย เห็นดวงอาทิตย์ขึ้น เห็นหมอก เมื่อคืนก็จุดอะไรนะเพราะเราจุดเลยนะ โคมเนี่ย
โคมลอยโคมลอยครับเมื่อคืนปล่อยโคมลอยกัน
โคมลอยกันพวกเรา
เห็นพื้นที่นะครับที่เราไปท่องเที่ยวเนี่ยเขามีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของหน่วยทหารครับเขาบริการให้กับประชาชนด้วยนะครับได้พูดคุยกับพี่ทหาร
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเที่ยวที่มาใช้บริการของเราครับ
แล้วอย่างพอเราได้สิ่งที่เราได้กลับมาจากการที่เราดูแลประชาชนหรือบริการเขาคืออะไรครับ
ก็คือรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวเนี่ยครับ คือสิ่งที่ดีที่สุดละ
<laughs> ครับผม
ครับเขาก็เป็นห่วงว่าการทำงานเราเป็นยังไงเขามาถามอยู่เหมือนกัน
ครับ
หนาวไหมเหนื่อยไหมบางกลุ่มเนี่ยนักท่องเที่ยวเขามีแล้วนะที่เป็นนักท่องเที่ยวครับคือเขาจะเก็บของเขาเรียบร้อยเขาจะไม่ก่อไฟบนพื้นหญ้าเขาจะก่อแล้วเขากลับไปเขาจะเก็บ
ครับ อยากให้ทุกคนมีจิตสำนึกมากกว่าครับเอาขยะมาเท่าไหร่ เอากลับไปดีกว่านะครับ
บางท่านก็เที่ยวยังไงแล้วไปไงก็ไปอย่างนั้นเลย
<laughs> ระเนระนาด
ผมก็ไปตามเก็บรั้วเนี่ยที่เห็นนี่หมดเลยครับ เอารั้วไปก่อกองไฟนะ
ฮะ
ครับก็คืออย่าส่งเสียงดังรบกวนเต็นท์อื่นเขา แล้วก็ช่วยกันดูแลความสะอาด
ครับ
ครับ แค่นั้นพอแล้วครับอย่างอื่นผมเก็บเอง
ได้ไปเคารพธงชาติครับกับพี่ๆทหารตอน8 โมงเช้าด้วยนี่ความรู้สึกตรงนั้นรู้สึกว่า ความตื้นตันนะครับ พระอาทิตย์ ยอแสงอ่อนๆอากาศเย็นๆแล้วก็ยืนท่ามกลางกับความเข้มแข็งของทหารครับเหมือนการปลุก จิตสำนึกความรักชาติขึ้นมาเลยฮะ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เลยจากสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะครับลงมาก็จะมี2หมู่บ้านนะครับก็คือหมู่บ้านขอบดงซึ่งเป็นชาวเผ่ามูเซอร์นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ที่นบยืนอยู่นะครับก็เป็นหมู่บ้านนอแลครับเป็นชาวปะหล่องนั่นเองครับ
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ
มาแล้วก็จะได้เห็นวิถีชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการทอผ้าแบบนี้นะครับก็จะมีผ้ามาขายด้วยซึ่งด้านล่างก็จะมีขายแต่ถ้าเกิดเราขึ้นมาด้านบนนี้นะครับก็จะได้มาเลือกซื้อผ้าเนี่ยที่มีลายให้เลือกหลากหลายมากมายรวมถึงครับการแต่งตัวนะครับของชาวเขาเผ่านี้นะครับก็เห็นว่ามีการแต่งกายนะครับแบบเดิมมีการโพกหัวด้วยนะครับแล้วก็
ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
เรียกว่ามีการแต่งกายที่เป็นสีสันแบบพวกเขานั่นเองขึ้นมาด้านบนนี้อากาศก็ดีแล้วก็ที่สำคัญครับเราได้มามองเห็นนะครับวิวที่อยู่ในมุมสูงอีกด้วยครับ ที่บ้านนอแลนะครับได้เจอกับคุณยายคนหนึ่งครับเขาเดินมาเราก็หันไปถึงแล้วก็ทักทาย การสื่อภาษาระหว่างเรากับคุณยายเนี่ยเข้าใจบ้างแล้วก็อาจจะไม่เข้าใจบ้าง แต่คุณยายเขาก็ ให้ความรู้สึกครับถึงความเป็นมิตรกับเราครับเผ่าอะไรครับ
พอประลองอ่ะ
เผ่าบะลองอันนี้คืออะไรครับมันเป็น
อันนี้เป็นเครื่องประดับ
เหมือนเครื่องประดับ
เครื่องประดับค่ะ
ทำจากหวายนะครับ แล้วก็ทำไมถึงเป็นสีแดงครับ
อันนี้แก่ไว้1 ปีหนึ่งถึงต้มฮะ
ต้มอะไรถึงที่เป็นสีแดง
ต้นมันเนี่ย
อ๋อต้น
ก็คุดหักไม้นะ ขึ้นต้มให้มันสีแดง
อ๋อ จำเป็นต้องเป็นสีแดงไหมครับ ปลาหลองต้องใส่สีแดงไหม
ลองใส่สีแดง
อ๋อใส่สีแดงต้องใส่สีแดงด้วยพอเรามาบ้านของแม่ก่อนนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าที่บ้านเนี่ยก็จะมีไม้กวาดตากไว้ข้างบนอันนี้คือเป็นดอกหญ้าที่แม่ก่อนก็จะทำไม้กวาดนะครับ คุณยายก็นับถือศาสนาพุทธนะครับเห็นว่าใส่สร้อยพระนะครับแล้วก็มี เป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นหิ้งพระอยู่ด้านบนนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็สำคัญเลยครับรูปที่มีทุกบ้าน
เป็นพระเจ้าอยู่หัว
รูปพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมครับ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
ทั่วอ่างขางมันจะมีหลายหมู่บ้านนะฮะมี6-7หมู่บ้านได้อย่างเงี้ยฮะนะฮะอย่างบ้านหลวงกับบ้านคุ้มก็คนจีนจะเยอะนะฮะ แล้วก็ส่วนในโครงการหลวงก็จะมีไทยใหญ่เยอะอย่างเงี้ยฮะโขบโด้มก็จะเป็นมูเซอร์นะฮะ แล้วก็จะมีบ้านปงหลองด้วยนะฮะคือบ้านโนเลครับ
มีศาลเจ้าไหมครับที่นี่มีศาลเจ้าก็มีศาลเจ้าเหมือนกันศาลเจ้าจีน วัดพุทธอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อ นะฮะแล้วก็มีมัสยิดตรงนี้เป็นบ้านหลวงนะครับที่ คุณมาคุณก็จะเห็นนะครับว่ามีหลากหลายศาสนาที่เขานับถือกันด้วยนะครับมีครบเลยพุทธคริสต์อิสลามก็ยังมีคนจีนอยู่นะเขายังพูดภาษาจีนยังทำอาหารจีนให้ทาน ประทับใจกับความสวยงามของที่นี่ครับประทับใจกับผู้คนประทับใจกับ อากาศที่หนาวเย็น นะแต่สิ่งหนึ่งครับที่มาที่นี่เนี่ย ได้รู้แล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวเรื่องของที่นี่เนี่ย มีทั้ง ชาติพันธุ์มีชนเผ่าแล้วก็มีเรื่องของศาสนาด้วยครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าการเดินทางทำให้เรานะครับได้รับทั้งความสุขแล้วก็ความประทับใจ คุณผู้ชมที่นั่งชมรายการนะครับรู้สึกไปเหมือนกันกับนกหรือเปล่าครับความรู้สึกดีๆแบบนี้หาได้ ทั่วเมืองไทยของเราครับเพียงแค่เรา ออกเดินทางครับ และถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับที่นั่งชมรายการแล้ว อยากที่จะชมรายการหรือว่าพลาดรายการของเรานะครับก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ www.thaipbs.or.th/ทั่วถิ่นนะครับติชมรายการหรือบอกสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆที่คุณเคยไปสัมผัสบอกเข้ามาได้เหมือนกันนะครับทางแฟนเพจของเราก็ได้นะครับ www.facebook/ทั่วถิ่นแดนไทย หรือเข้าไปที่ทั่วถิ่น @thaipbs.or.th นะครับเขียนจดหมายมาก็ได้นะครับรายการทั่วถิ่นแดนไทยตู้ปน11ปนฟเสนานิคมกรุงเทพ10902ครับอย่าลืมนะครับให้การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราครับวันนี้ต้องลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันนะ ให้ทั่วถิ่นแดนไทย
รายการทั่วถิ่นแดนไทยเปิดรับสมัครพิธีกรหน้าใหม่ เป็นหญิงหรือชายอายุไม่เกิน 30 ปี อ่านออกเสียงภาษาไทยได้อย่างชัดเจน มีบุคลิกดี ร่าเริงแจ่มใส
เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก
มีมนุษยสัมพันธ์ และมีหัวใจที่รักการเดินทางส่งคลิปแนะนำตัวเองและดำเนินรายการท่องเที่ยวแบบสั้นๆความยาวไม่เกิน
เติมเต็มความรัก ให้หัวใจ
3 นาทีมาที่ทั่วถิ่น @thaipbs.or.th อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจทั่วถิ่นแดนไทย หมดเขตรับสมัครวันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้นะคะ